มาได้ มา
เข้ามา
นอน
อะไร
นั่นแหละ
ไอ้เนี่ย
เอาเลย เล่นเลย รอไป รอไป รอไว้ รอไว้ดิ ให้มันคาบสิ มา
Good boy.
Good boy มา Good boy พี่น้ำ พี่น้ำไปไหนลูก คืนมา พี่น้ำมา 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 นั่ง Good boy Good boy เก่งมาก
เขาบอกว่านั่ง นั่งเลย
นี่ น้องนนท์
ครับ
Good boy.
Good boy.
นั่น Good boy วะ